รักเขาชอบเขาอยากสนับสนุนเขาดูโฆษณาให้เขา 30 วินาทีนะคะ
ราชาหลานหลิง ราชานักแสดงตอนที่ 32 ห้องพักนักแสดง ทุกคนลำบากกันแย่เลยนะคะ ฉันเลี้ยงชานมทุกคนนะคะ ขอบคุณนะคะคุณโมโม คุณโมโมใจดีจังเลยครับ เอ๊ะ แก้วนี้ให้เธอนะจ๊ะเสี่ยวเหยียน ถ้าดื่มก็ต้องถอดหน้ากาก ถ้าไม่ถอดหน้ากากก็เท่ากับว่าไม่ไว้หน้าฉัน ขอบใจ What? กลิ่นหอมดีนะคะ ฉันจะทำให้เธอถอดหน้ากากให้ได้ ต่อมา คราวนี้ดูสิว่าเธอจะถอดหน้ากากไหม อุ๊ย ตายแล้ว ฉันขอโทษนะเซียวเยียน ไม่เป็นไร ฉันเช็ดเอง จับได้แล้ว ห้องเปลี่ยนเสื้อผ้า ไม่เป็นไรใช่ไหม ฉันเอาผ้าขนหนูมาให้นะ ไม่ใช่ว่าเธอ อยากจะถอดหน้ากากฉันเหรอ เธอเป็นใครกันนะ ผู้ช่วยอย่างเธอ มาแสดงบทบาทของชูเยียนได้ดีขนาดนั้นได้ยังไง เธอไม่คิดเหรอว่าฉันเป็นแฟนคลับของชูเยียนน่ะ เธอนี่หาเรื่องจริงๆเลยนะ ฉันหาเรื่องแล้วยังไง ในห้องเปลี่ยนเสื้อ ไม่มีกล้องนี่นา ถ้าเธอไม่ใช่ชูเยียน ก็ถอดหน้ากากมาฉันดูหน่อยสิ อีกฝั่งหนึ่ง ขอโทษนะครับ เห็นเสี่ยวเหยียนผู้ช่วยของผมไหมจ๊ะ เมื่อกี้เห็นชุดเปียกนะคะ เลยไปเปลี่ยนชุดที่ห้องเสื้อผ้านะคะ โมโม่นะคะ ไม่ทันระวังก็เลย ตามไปกับเธอด้วย ราชาหลานหลิง ราชานักแสดงตอนที่ 33 หยุดนะ เป็นอะไรไหม ตามหาตั้งนาน ขอบคุณนะที่ตามหาน่ะ มีอะไรให้ช่วยไหมคะ เมื่อกี้ผู้กำกับเรียกพบน่ะ ถ้างั้นไปกันเถอะ พวกแก จำไว้เถอะ หลังเวที เกิดอะไรขึ้น ไม่มีอะไร จินชวนออกมากับผู้หญิงคนนั้น ท่าทางโกรธๆฮะ ต้องทะเลาะกันมาแน่ๆ โมโม ผู้ช่วยคนนั้นก็ขวางโลกแบบนี้ล่ะ เธอไม่ต้องไปใส่ใจความพูดของหล่อนหรอกนะ หล่อน เคยว่าอะไรฉันเหรอ เปล่านะ ก็แค่วันนั้นในห้องพัก หล่อนพูดว่าที่เธอดังได้ก็เพราะพี่ชาย ดี คอยดูเถอะ ฉันกับเขาไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกันเลยด้วยซ้ำ มีอะไรสนุกสนุกให้ดูอีกแล้วสินะ อีกฝั่งหนึ่ง เราจะปล่อยให้เป็นแบบนี้ไม่ได้ ไม่ช้าก็เร็วยายลู่อี ต้องหาเรื่องกระชากหน้ากากฉันอยู่ดี ยิ่งรายการสดแบบนี้ ยิ่งอันตรายต้องหาวิธี ว่าแล้วว่าเธอต้องอยู่ที่นี่ มาทำไมอีกล่ะ นินทาคนอื่นลับหลัง ไม่กลัวจะโดนจับได้หรือไง แล้วเธอล่ะ มีความลับอะไรใต้หน้ากาก ถึงไม่ยอมให้ใครเห็นหน้าน่ะ ถ้าฉันนินทาจริง แล้วจะทำไม คุณเป็นเซเลบนางฟ้า นี่นาไม่ใช่หรือไง ถ้าเธออยากมีเรื่อง ก็มาสู้กับฉันตัวต่อตัวเลยมา ได้ วันเสาร์มาเจอกันที่ฮันนี่คอฟฟี่ อย่าให้ฉันรอเก้อล่ะ ใครไม่ไปเป็นหมา คอยดูแล้วกัน ราชาหลานหลิง ราชานักแสดงตอนที่ 34 บ้านของชูเยียน ข้อความ ฉันอยากเห็นหลักฐาน สวัสดีค่ะเจ้าของกระทู้ ฉันเป็นแฟนคลับคุณชูเยียน ฉันอยากรู้ที่คุณพูดมันจริงเหรอ ถ้าต้องการความช่วยเหลือ ติดต่อมาได้นะคะ ฉันอยู่เมืองเอสเหมือนกัน ติดกับแล้ว ฉันอยากเห็นหลักฐาน สวัสดีค่ะเจ้าของกระทู้ฉันเป็นแฟนคลับคุณชูเยียน ฉันอยากรู้ที่คุณพูดมันจริงเหรอ ถ้าต้องการความช่วยเหลือติดต่อมาได้นะคะ ฉันอยู่เมืองเอสเหมือนกัน โอ้ชาย001โอเค เจ้าของกระทู้ ผมก็เป็นแฟนคลับของชูเหยียนเหมือนกัน ถ้ามีอะไรให้ช่วยก็ดีเลย เรามาติดต่อกัน บ้านของเจ้าเฟยเอ๋อ แกล้งเป็นแฟนคลับชูเหยียนไปก่อนแล้วกัน ถึงเวลาค่อยไปเจอเขา ฉันอยากเห็นหลักฐาน ได้สิผมเชื่อว่า เธอจะทำแบบนั้นดีเหมือนกัน ที่จะได้พบเจอคนที่เชื่อมั่นในตัวเธอ ฉันจะค่อยๆเปิดโปงเธอ ผมเป็นแฟนคลับคุณชูเหยียนดีจัง ไม่งั้นมาเจอกันที่กองถ่ายละครราชาหลหลิงไหม ผมเป็นทีมงานอะฉันอยากเห็นหลักฐานพอดีเลย ฉันก็เป็นคนในทีม ฉันอยากเห็นหลักฐาน เจอกันสักหน่อยดีกว่าเหมือนกัน จะได้ดูว่าหลักฐานเป็นยังไง ฉันจะช่วยกู้ชื่อเสียงให้กับเทพธิดาของเรา โอเค อุปสรรคที่มาขวางทางฉันทั้งหมด ฉันจะจัดการมันเอง ร้านกาแฟฮันนี่คอฟฟี่ เจอกันอีกแล้วนะคะนักข่าวชุย เดี๋ยวคุณก็ ได้ครับไม่มีปัญหา 10 นาทีต่อมา มาแล้วเหรอแม่ซุปตา เธอนัดฉันมาคงไม่ได้มาคุยกันหรอกใช่ไหมหืมฉันนึกว่าคุณโม่โม่นัดฉันออกมาคุยซะอีก เลิกตีสองหน้าได้แล้วย่ะ เธอนินทาฉัน เธอก็เป็นได้แค่ผู้ช่วย มีอะไรดีนักหรือไง ไอดอลอย่างคุณมาด่าคนในสาธารณะแบบนี้ แฟนคลับคุณจะรู้ไหมเนี่ย ด่าพอแล้วใช่ไหม ถ้าไม่มีอะไรแล้วฉันจะกลับ เอาชนะฉันไม่ได้ละสิ จะยอมแพ้งั้นเหรอ เอาที่สบายใจเลยค่ะ วันต่อมา สตูดิโอรายการวาไรตี้ อะไรกันยังมีหน้ามาสตูดิโออีกหรือไงฮะ คุณโมโม อย่าเพิ่งพูดอะไรนะ รอดูของขวัญที่ฉันเตรียมให้ก่อนดีไหมคะ เมื่อวานตอนที่คุณด่าฉันน่ะ ดูเก่งกว่าตอนแสดงละครอีกนะคะเนี่ย
แหมแหมจะมาเล่นงานนางเอกของเรา กับโดนนางเอกของเราเล่นงานกับ <laughs> สะใจชะมัดเลย